สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพ แล้วก็เสริมความสวยความงามกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือชันโรงค่ะ เป็นน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เห็นเราหน้าใสๆแบบนี้นะคะ คือเราแอบใช้ไปบ้างแล้วค่ะอ่ะ อันนี้นะคะเป็นนี่สบู่ค่ะทุกคนคือกลิ่นนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ มินจะเปิดให้ดู โอ้โห คืออันเนี้ยมินลองใช้ไปหนึ่งครั้งนะคะ มินกลัวว่าสินค้าจะหมดก่อนจะมารีวิวนะคะ ความรู้สึกหลังจากใช้นะคะ มินรู้สึกว่าผิวนุ่ม ชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ คือแบบปกติเวลาหลังอาบน้ำเสร็จมินจะรู้สึกตัวแห้งๆใช่ไหมคะ แต่ว่าพอมินใช้สบู่เนี้ยค่ะ อาบน้ำเสร็จมินรู้สึกตัวนุ่มๆชุ่มชื่น ไม่แห้งเลยนะคะ ผิวไม่แห้งเลยค่ะ คือถ้าใครสนใจนะคะ อันนี้มินแนะนำเลยให้ไปลองหาซื้อลองใช้กันมาดูนะคะ ส่วนตัวต่อไปค่ะ อันนี้คือสบู่ก้อน อันนี้เป็นน้องสบู่ก้อนของเราเองนะคะ โอ้โห อันนี้ก็คือหอมไม่แพ้กันเลยค่ะ แล้วทุกคนดู ผิวแบบ นินๆนวลๆมากๆเลยนะคะ โอ้ยสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้มินจะเก็บไว้ใช้นะคะ อันนี้คาดว่าผิวก็น่าจะแบบใช้น่าจะนุ่มชุ่มชื่นเหมือนกันแน่ๆเลยค่ะ อ่ะ เป็นสบู่ไปแล้วใช่ไหมคะ เขายังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ใครจะไปรู้คะว่าไข่ผึ้งก็สามารถเอามาทำเป็นยาหม่องได้เหมือนกันค่ะทุกคน อันนี้คือมินแอบใช้ไปแล้วเหมือนกันค่ะ คือมินก็อยากจะทดลองใช้ดูก่อนนะคะว่าเอ้ยเป็นยังไง จะได้มาบอกทุกคนถูกนะ มินจะมีอาการชอบปวดหลังใช่ไหมคะทุกคน คือเราก็ยังไม่แก่นะคะ แต่ว่าเราก็นั่งนานไปนิดนึงเนาะ มันก็จะมีอาการปวดหลังเป็นประจำมากๆเลยค่ะ แล้วมินก็จะชอบใช้ยาหม่องตัวนี้นะคะ ช่วยในการรักษาบรรเทาอาการปวดเมื่อยต่างๆค่ะ นี่เดี๋ยวมินให้ดูเนื้อยาหม่องของเขานะคะ ทุกคนมินชอบความแบบเขาเรียกว่าอะไรธรรมชาติมากๆเลยค่ะทุกคนเห็นแบบตัวผึ้งหรอขาผึ้งหรอสีดำๆมาทุกคนเห็นเหมือนมินไหมคือมินดูแล้วสุดยอดอะเป็นแบบผลิตภัณฑ์สินค้าแบบชาวบ้านมากๆเลยนะคะ กลืนไปกับผิวเลยนะคะ ก็คือทาแล้วก็ซาบซึมเข้าสู่ผิวได้ดีเลยค่ะ หายปวดหายเมื่อยแล้วก็ เวลาดมนะคะ ก็รู้สึกชื่นใจค่ะบรรเทาอาการแก้ปวดหัวได้ดีเลยค่ะ แต่มินก็ชอบปวดหัวมากๆด้วยค่ะ <laughs> ใครจะไปรู้เขาว่าเราอายุยี่สิบห้าไม่นะ นี่ค่ะเนื้อเขาก็จะเหลืองๆแบบนี้นะคะ อืม ชื่นใจค่ะ หอมมาก อ่ะแล้วเราก็มาถึงที่เด็ดของเขาแล้วนะคะ นั่นก็คือ น้ำผึ้งนั่นเอง น้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ อันนี้คือที่เห็นน้ำผึ้งหายไปนี่คือไม่ใช่ว่าทั้งขวดเขาให้มาปริมาณเท่านี้นะคะ แต่มินตักไปแล้วค่ะ คือทั้งขวดเต็มมาถึงนี่เลยนะคะ แต่ว่ามินเจ็บคอค่ะทุกคนระหว่างที่มินนำน้องคนนี้มานะคะ มินได้เกิดอาการเจ็บคอค่ะ และมินก็ได้ทานน้องไปนะคะ ผสมกับมะนาว คือทานไปประมาณ สี่ห้า วันได้เลยค่ะทุกคนแล้วมันดีมากๆเลยคือหอมมาก แล้วก็แบบ ได้กลิ่นน้ำผึ้งอะได้กลิ่นแบบ ทุกคนมินอยากให้ทุกคนลองจริงๆค่ะ คือมินติดทุกวัน อันนี้มินต้องทานอย่างน้อยหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ผสมกับมะนาว หรือถ้าใครอยากจะกินเย็นๆหน่อยก็เป็นชาเย็นใช่ไหมใส่น้ำผึ้งใส่มะนาวแล้วก็น้ำแข็งโอ้โหทุกคนอร่อยมากเลยค่ะ ชุ่มคอสดชื่น มินแนะนำดีมากๆเลยเซตนี้คือทุกคนต้องมีไว้ติดบ้านนะคะ มีครบทุกอย่างเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากจะมาบำรุงผิวหน้าก็ได้นะคะ อันนี้มินก็จะเอาน้องไปผสมกับโยเกิร์ตค่ะ แล้วเราก็ใช้พอกหน้าไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ล้างหน้าเสร็จก็คือหน้าใสกิ้งเนียนเด้งเลยค่ะทุกคน ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นเลยเนียนนุ่ม นุ่มนี่นุ่มจริงๆนะคะ ทุกคน เหมือนผิวเด็กเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะ อืม ทุกคนจะได้กลิ่นเหมือนที่มินได้กลิ่นไหมคะ อืมได้คือกลิ่นหอมฉุยกลิ่นแบบดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนอยากให้ทุกคนลองนะคะ สินค้าจากน้ำผึ้งนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าน้ำผึ้งของเราจะมาทำได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็คือประโยชน์ของเขาก็มีมากมายซะเหลือเกินนะคะ ไม่ว่าจะบำรุงร่างกาย ไม่ว่าจะบำรุงผิวหน้า ทั้งภายในและภายนอกเลยนะคะ เรียกได้ว่าดูแลจากภายในสู่ภายนอกเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะมีสุขภาพที่ดี แล้วก็สดชื่น ไม่ปวดเมื่อยร่างกาย หรืออยากจะผิวหน้าใสทั้งเซตนี้เลยค่ะ ต้องมีติดบ้านไว้นะคะทุกคน อย่าลืมนะคะทุกคน ถ้าอยากจะหาสินค้าดีๆ ราคาเป็นมิตรนะคะ ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์คลังสินค้าเกษตรกรจังหวัดนนทบุรีนะคะ เข้าไปดูเข้าไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ เพื่อช่วยเกษตรกรชาวไทยของเรานะคะทุกคนอ่ะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นอะไร เราจะมาดูกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้มินต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ดูหลายคลิปที่มินรีวิวสินค้าต่างๆมานะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะคะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปลองใช้ อย่าลืมไปลองกิน อย่าลืมไปลองซื้อ แนะนำแนะนำแนะนำต้องไปซื้อนะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมฝากน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะต่อไปนะคะเป็น เราก็ยังไม่แก่นะคะ แต่มันก็ชอบปวดหัวมากๆด้วยค่ะ อายุ ยี่สิบห้า ไม่นะ สวัสดีค่ะ